รุ่นนี้หรือว่าเรือคว่ำนะครับ อ่ามาขึ้นนะครับ มาอันนี้นะครับคุณลูกค้าส่งมาให้ตรวจเช็คนะเป็นรหัสเรือบังคับ FT ศูนย์ ศูนย์ เก้า นะครับปัญหาของคุณลูกค้าคือว่า เขาบอกว่าวิ่งติดติดดับดับอ่าอันนี้ผมลองลองมาทดสอบเลยนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งลูกค้าบอกว่าพี่อยากได้ turn fin จัดให้ใส่ไปเลยนะครับแบบนี้ โอเคมาสเปคของเรือรุ่นนี้นะจะเป็นเรือพร้อมเล่นนะครับเดี๋ยวเราจะทดสอบเบาๆก่อนส่งดีกว่า มาโอ้โหน้ำสูงมาก เช็คซ้ายขวาก่อนเอาละ มาดูปุ่มซับทิมสิ ว้าใส่ฟินนี่มันเลี้ยวจิกเลย อาการแวงไม่มีนะ โอ้โหมันลากอะไรเข้ามาเต็มเลยเนี่ย มีหน้าเลี้ยวไม่ค่อยได้ เนี่ยวิ่งวอมๆไปก่อนนะครับ โอเค แบตเตอรี่ของน้องเขาจะหมดนะครับ มีการร้องเตือน ผ่านเด้อ โอเคเรียบร้อย โอ้โหเอาละขึ้นจากน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการนะครับว่าน้ำเข้าเรือไหม เช็คกันไปเลยนะครับ อ่าดูนะ ข้างในแห้งไม่มีเลยครับไอ้ที่ออกไอ้ที่กระเด็นนี่คือน้ำจากข้างนอกนะ มอเตอร์ก็ อ่าตามรอบ พอรับได้อุณหภูมิ โอเคเรียบร้อยนะครับ